ทุกคนเรามาเล่นเกม อมองอัส กัน
ไม่
ไม่ใช่เล่นเกม The Five Pumpkin
ตอนกินเหรอ
ใน Roblox
เต้น เออ
อืม อืมอืม อืมอืม ดึงดึง
ปั๊มปั๊ม
ทุกคนถ้าอยากให้ไม่อยากให้น้องออกมาเดี๋ยวเดี๋ยว คลิปหน้าจะไม่มีน้องแล้วว่าผมจะไปเล่นข้างนอกแล้ว โอเค ถ้าใครอยากให้มีน้องก็กดไลค์กดแชร์มาด้วยจะได้มีน้องตลอด โอ้ยแหลดแหลดแหลด เยอะ เล่นเลย อ๋อ ผมจะเล่นก็ไม่ได้เล่น อืมเล่นอย่างนี้แล้วกัน เออเพลงนั่นไหนเนี่ยไหน ผมจะอ๋ออ๋อ อ๋ออยู่นี่เห็นเดี๋ยวว่าไปไหนละ ผมหาไม่เจอเลยอ่ะ อืม อยู่ไหนนะ
บัมบัม
เพลงอะไร
บัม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 
อืม
บัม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  Three, two, one,
เพิ่มเลือดนะครับ โอ้ย
หนูเต้นได้ไหม หนูเต้นได้ไหม
ไม่ได้มา
หนูเต้นได้ไหม
นี่ใครวะ อ่าอ่าอ่า อืมอืม อืม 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 เอ็ม โอ เอ็น จี
ใจไม่อ่อนเลย ใจไม่ได้
ฆาตกร Imposter
อินออไอ
ไอ้เตี้ย
อินออไอ
อืม
It's showtime.
อืม อืม ก็มามาตีผมพี่ทำไมอ่ะ จีจีอู้ เนี่ย อีกแล้วอ่ะ ไม่รู้แล้วเป็นอะไร มาเลย บ๊ายบาย